ไปดูกิจกรรมเรื่องของการจัดโครงการรณรงค์เรื่องของการบริโภคผักผลไม้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะสำนักงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสค่ะได้จัดประชุมคณะทำงานโครงการขยายและพัฒนาเครือข่ายอาหารปลอดภัยเพื่อส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้สู่การมีสุขภาพดีของประชาชน ซึ่งผู้เข้าร่วมการประชุมนะคะก็ประกอบด้วยผู้ประกอบการร้านอาหารสถาบันการศึกษาค่ะเกษตรกรนักวิชาการปราชญ์ชาวบ้านและก็สื่อมวลชนค่ะเพื่อร่วมการดำเนินโครงการให้ประสบความสำเร็จ โดยทางด้านคุณณัชยาแก้วน้อยผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าวบอกค่ะว่าโครงการนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนบริโภคผักผลไม้อย่างพอเพียงหรือว่าเพิ่มมากขึ้นตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกซึ่งต้องรับประทานผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัมต่อวันรวมไปถึงการลดปริมาณอาหารหวานมันเค็มเพื่อสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยด้านอาหารรวมทั้งสร้างต้นแบบแหล่งให้บริการอาหารเพื่อสุขภาพและจัดการปัจจัยแวดล้อมด้านอาหารเพื่อสุขภาวะและลดอัตราของภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนในกลุ่มวัยเด็กนักเรียนไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณณัชยาแก้วน้อยผู้รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ
อบรม
ปีนี้ซึ่ง
เรื่องของปากท้อง
เป็นโครงการในปีที่สอง ความคาดหวังคิดว่า
ชาวบ้านเนี่ย
เราจะมุ่งคาดหวังไปที่กลุ่มเด็กก่อนนะคะ
เราเมื่อกี้เรากินใช่ไหมครับนะ
เพราะเชื่อว่ากลุ่มเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่
นี่ถ้าเราเรายังหายใจอยู่เรากินบางคนกินสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อก็แล้วแต่
นะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่าย
ดูขนาด
คาดว่าเด็กในหก
ของรอบเอว
โรงเรียนที่เข้ามาในวันนี้
กินมากรอบเอวจะมากขึ้นหน่อย
ผ่านได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนร้านอาหารเราต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อบรมสัมมนาครับผมก็เอามาเพราะตอนนั้นเปิดศูนย์ใหม่ๆ
ของ
ยัง
ผู้ประกอบการเองหรือเจ้าของกิจการว่า
ไม่มีใครรู้จักเพื่อให้เกิดคนรู้จักเอาเด็กเอาโครงการนี้ถึงเปิดอบรม
จะทำอย่างไรให้เขา ทำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพออกมาสู่ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนี่นะคะมากที่สุดต้องบอกว่า
นะครับฟรี ฟรีนะครับเพราะว่าเรามีทุน support เงินเดือน
อย่างน้อยได้ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งของผมและก็ของเมีย
นะคะของร้านที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนที่สามของเกษตรกร วันนี้เรามีปราชญ์ชาวบ้านนะคะจะเป็นภูมิปัญญาใจโบกสปริงพระนำโดยครูทูลหรือว่า
ทีนี้พอคนมันรู้จักว่างถึงผมผมใช้ตัว Facebook นะครับใช้ Facebook เนี่ยคนมาตอนนั้นเขากำลังเห่อ
อาจารย์เชนนะคะ บ้าน กสิกรรมภูริตาเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีจิตในเรื่องของศาสตร์พระราชา
ทำอะไรก็ ขึ้นไปติดตั้ง Wi-Fi ดู
เชื่อว่าเกษตรกรก็ได้เกือบ
แล้วก็บอก password ให้เด็กเด็ก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันในการคาดหวังในการทำโครงการในหนึ่งปีค่ะ
มามากันเยอะ แล้วก็ก็เป็นเขาเรียกว่าแผงวิชาอาชีพ
ส่วนประชาชนเองเราก็มีทางเลือกนะคะทางที่เลือกในในเลือกของอาหารเมนูเพื่อสุขภาพ
นะครับ แผงวิชาอาชีพว่ามัน
แม้เราจะ
แรกๆก็ประมาณสักสิบวิชา
เลือกไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะ
ขยายขึ้นเป็นสิบกว่ายี่สิบตอนนี้ประมาณสามสิบรายวิชา
ทำกินเองได้การทำกินเองก็หมายถึงว่าเราอาจจะปลูกผักนะคะปลูกผักสวนครัวในการที่เป็นหลุม
เรียนรัดปฏิบัติจริงครับหนึ่งชั่วโมงจบ ไม่เกินสามชั่วโมงจบไอ้ที่เรียนกันมากๆเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ใช้เองในครัวเรือนอย่างเช่นจะเป็นหลุมของแกงส้ม หลุมของต้มยำอะไรต่างๆนะคะ
เพราะมันท่องกันมากกว่าทำแต่นี่ให้ทำนะครับ
ปลูกกินเอง แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีหรือถ้าจะใช้สารเคมีต้องอยู่ในระยะที่ปลอดภัย
ระดมลูกศิษย์ลูกหาที่เคยฝึกอบรมช่างสิบหมู่
ขณะที่ทางด้านคุณสนธิการวิโสสงครามค่ะผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมไทยบ้านภูลิตาและก็ยังเป็นประธานเครือข่ายอาหารสุขภาพอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะก็บอกว่าจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกที่พบว่าประเทศไทยและทั่วโลกในช่วงกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมากำลังเผชิญปัญหาวิกฤตการณ์ด้านอาหารโดยเฉพาะเรื่องของการมีอาหารบริโภคที่ปลอดภัยนั้นค่ะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากดังนั้นค่ะจึงออกมาแนะนำให้ประชาชนนะคะควรมีแหล่งบริการอาหารของตัวเองเพื่อความปลอดภัยในครัวเรือนไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณสนธิการวิโสสงครามค่ะ
ก็ สืบเนื่องมาจาก เรามีพื้นที่ที่จำกัดอยู่นะครับแล้วก็ประชากรของโลกก็นับวันก็มีเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน เจ็ดพัน กว่าล้านคนในศตวรรษหน้าเนี่ยประมาณอีกสามสิบกว่าปีเนี่ยก็น่าจะขึ้นตัวเลขที่ เก้าพัน กว่าล้านคนนะครับซึ่งถ้ากลับมามองประเทศไทยเราเองก็เหมือนกันนะประเทศไทยเราก็เจ็ด สิบกว่าล้านคนเนี่ย ก็ตัวเลขก็น่าจะขึ้นไปประมาณราวสัก แปดสิบกว่าหรือเก้าสิบกว่าซึ่งพอเหล่านี้ปริมาณประชากรที่เยอะเนี่ยก็ต้องมีการรองรับในที่อยู่อาศัยต่างๆในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ infrastructure ต่างๆนะแต่ว่าในเรื่องของแหล่งผลิตอาหารจริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากเพราะพอมีน้อยมากในพื้นที่เกษตรมันลดลงพอลดลงเนี่ยการทำเกษตรก็จะไม่มีอาหารที่ตอบรับได้เพียงพอแต่ถ้าจะเพียงพอได้ก็ต้องเป็นเกษตรที่ที่เป็นแปลงใหญ่ๆเงี้ยและทีนี้ถ้าเกิดว่าขาดจรรยาบรรณในการผลิตของฟาร์มต่างๆเนี่ยก็จะใช้เคมีอันสิ่งที่ในหลวงสอนว่าในเรื่องการ โครงการพระราชดำริทั้งหมดเนี่ย สี่พัน กว่าโครงการเนี่ยก็เพื่อการเป็นอยู่ที่ดีของประสบนิกรการหาอยู่หากินเนี่ยแล้วก็ถ้าประสบนิกรเราสามารถน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้แล้วก็สามารถที่จะสร้าง การดำรงชีพที่ปลอดภัยได้สร้างสัมมาชีพในชุมชนได้แล้วก็ต่อยอดสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนแล้วก็ต่อยอดสู่การพัฒนาระดับประเทศหลายๆชุมชนเพราะชุมชนเล็กๆน้อยๆนี่เป็นรากฐานทางเศรษฐกิจก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีของประเทศนะครับ ถ้าอุตสาหกรรมล้มไปสักสิบโรงเนี่ย ก็ยังไม่กระทบเท่ากับชุมชนล้มไปทั้งทั่วประเทศนี่คือสิ่งที่บ่งบอกอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาดูเรื่องสุขภาพอย่างวันนี้ทางสสสเนี่ยก็จะสนับสนุนในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปเพื่อให้เราหันมาเล็งเห็นในเรื่องของสุขภาวะจริงๆในเรื่องของการกินการอยู่ยังไงดูแลสุขภาพนะครับโดยมีทั้งสามภาคส่วน มีสสเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็จะมีในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารมีเรื่องของเกษตรกรต้นน้ำแล้วก็แนวทางของเยาวชนและโรงเรียนต่างๆเพื่อจะไปต่อยอดในโรงเรียนและในชุมชนไปบอกเขาต่อในพ่อแม่พี่น้องหรือว่ารอบๆบ้านก็ขับเคลื่อนวันนี้คงคิดว่าน่าจะ เป็นผลขึ้นมานะครับหลังจากที่ชุดนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยง เป็นคล้ายๆโค้ชลงไปในชุมชนแล้วเราก็จะตามไปเป็น ที่ปรึกษาให้นะครับแล้วก็จะทำเวิร์กช็อปอีกครั้งหนึ่งในเวิร์กช็อปใหญ่เพื่อให้หันมามองเรื่องสุขภาพกันนะครับเรื่องการกินนะครับ